สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าน้องพอใจนะคะ พังฟ้าใส Family Elephant ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็อาบน้ำเสร็จนะคะแม่ค่ะเนาะก็จะยืนปะแป้งก่อนนะคะ ปะแป้งทุกเชือกเลยนะคะ อืมดูค่ะ นี่แม่แสนรัก แม่แก้วตานะยิ่งกว่าเพื่อนเลย ก็บรรยากาศช่วงเย็นนะคะแม่ค่ะเนาะ แบบผู้คนก็จะมาอยู่ในช่วงตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะมาใส่เบ็ดกันนะคะแม่ค่ะเนาะตกเบ็ดนะคะ นี่นะคะ เนาะเขาก็จะมาตกเบ็ด กันนะคะ นี่แล้วก็มีฝูงวัวด้วยนะคะ เนาะ น้ำขึ้นนะคะ ก็ตกเบ็ดกันนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะ ก็น้ำขึ้นเยอะนะคะแม่ๆค่ะ น้ำขึ้นเยอะเนาะ มาดูห้าสาวของเรานะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จก็เดินออกกำลังกายนะคะ กินหญ้านะคะ ก็เป็นธรรมชาติที่บ้านเรานะคะแม่ๆค่ะเนาะที่ บ้านสำโรงนะคะตำบลท่าม่วงนะคะอำเภอสตึกนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บ้านน้องรุ่งฟ้าค่ะ นี่นะคะ ดูแม่แสนรัก แม่แสนรักเป็นไรคะแม่แสนรัก อ่าแม่แสนรักไหนดูหน่อยสิ อุ้ย เนาะ ดูค่ะโอ้ยคันเนื้อคันตัวนะอ่ะคันตรงไหนคะแม่แสนรัก โอ้นั่งพับเพียบกินหญ้าเหรอคะ ก็บรรยากาศช่วงเย็นนะคะ ก็จะเดินออกกำลังกายนะคะ เดินกินหญ้ากันนะคะ เราก็อยู่บ้านทั้งวันแล้ว โอ้มาเป็นฝูงเหมือนกันนะคะ ระหว่างฝูงวัวกับ ฝูงช้างนะคะแม่แม่ค่ะเนาะ นั่นนะคะ ฝูงวัวนะคะ ทางนี้คือฝูงช้างค่ะแม่แม่ค่ะเนาะช้างโขลงนะคะ วัวแบบวัวจ้องน้องรุ่งเหมือนกันนะเนี่ย กล้ามาหรือเปล่านะคะ กล้าผ่านน้องรุ่งหรือเปล่า เนาะ ก็มาเป็นฝูงเหมือนกันเลยนะ แม้กระทั่งรถนะคะก็ยังหลบให้นางเลยนะ อ่าวัวเขาจ้องมองใหญ่เลยนะคะเอ๊ะอะไรเนี่ย อ่าทำเฉยนะคะเนาะ ทำเฉยกันไม่สนใจเลยนะคะกินหญ้าอย่างเดียวนะคะ อ่า เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ฝูงวัวนะคะมาเป็นฝูงเลยนะคะเยอะมาก อืมลูกวัวน่ารักจังเลยน้องรุ่งเห็นแล้วค่ะอ้าอ้าสาวน้อยของเราเป็นยังไงเห็นแล้ว ถอยน้องรุ่งถอยลูก พอล้วนดักไว้นะคะ ไม่งั้นจะไล่ฝูงวัวนะคะ แล้วสาวกินหญ้าต่อเลยค่ะ อ่า เนาะบรรยากาศช่วงเย็นเราก็จะกินหญ้ากันนะคะ อืม อืม ว้าอากาศแบบ เย็นสบายนะคะแม่ๆค่ะน้องพายเรือเล่นนะคะ ช่วงเย็นๆน้ำท่วมนะคะ สาวๆก็กินหญ้ากันนะคะ โอ้ยดูน้องรุ่งนะคะ พยายามมากเลยนะคะ โอ้ย หนูเข้ามากินไม่ได้ลูก มีรั้วลูกมีรั้ว ถ้าไม่มีรั้วนี้คงเล่นหมดเลย เดี๋ยวมันจะพังหมดนะคะลูก โอ้ย เมื่อน้องรุ่งหาหูกลางเจออะไรคะลูก อะไรคะเนี่ยหนู อีกแล้วคะ อ่า โอ้ยขออภัยค่ะแม่ค่ะ มือบังนะคะ โอ้ น้องพลอยใจนะคะ พยายามพยายามเอาหญ้ากินนะคะ แม่ก็จะหยิบง่ายนะคะ เดินกินหญ้าก่อนค่ะแม่แก้วตา ริ้วริ้วไปเลยนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราชมคลิปของเราในครั้งต่อไปค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ